เอา
เผ็ดไหม
จุ่มเอา
ทำไมไม่กินอ่ะ
มาม่าเกาหลีสูตรไหนนี่
อันนี้เสียมมันเดหัวมันเดนะมีอยู่บ่
หาเค้กสูตรอะไร
ทูบมันยาว
สูตรไม่ไม่รู้ว่าสูตรไหนแต่ว่าซองแล้วก็ได้เสียม
แล้ว
ซองสีเหลืองพี่พายุชอบแน่เลยห่อละห้าสิบ
ตั้งแต่เป็นปีสอง
ทุกคนนะ
ใช่ไหม
ห่อละสี่สิบ
มีครบอยู่
อ้าว
เอา
ทำไมไปดูแมคโครมันห้า
เอาไอ้
สวย
สิบวะ
สาย
เร็ว
โทรไอ้ไฟไปให้เพิ่นอยู่
อ๋อ ขนาดแมคโครยังส่งห้าสิบนะ
ว่าอันนี้
เผ็ดเผ็ด
โหจะมาเผ็ดหยัง ผสมอยาก
เผ็ดติ ตายก็เลยเนาะเผ็ด
อืมบัดนี้ฮะลูกกับบังหันเล่นใส่บัดนี้เล่นเล่นแล้วบัดเนี้ย
ไม่เขาจะหักไหมเขา
ยังมาแรงมาเดือไรเด้อยังมาแรงน่ะมากินข้าวแรงปี
เมื่อใด
เออ
เอาผูกมืออื่นนี่บ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้วมาบ่ได้พูดมื้ออื่นน่ะมื้อฮื้อ มากินข้าวแรงปีมันมันยังมีแนวกินอยู่เฮือนบ่มีเลย
โอ้
อันนี้จกอ่ะจกอ่ะจกมันอ่ะ
ยายบัวบ่จักเฮ็ดหยังเด้
ก็สิได้ ก็สิได้ขาย
เออ
เออ
ของแล้วแต่นี่ก็ยังงันขายของ
นี่ นี่ก็ซ้ำกันนี่นี่
พาไปด้วย
เออ
ขอหน่อย
แต่เฮ็ดยังนี่แต่สิเฮ็ดยังนี่เฮ็ดกินก็บ่เป็นเอาไปให้เขากินน่ะ
ยังกินอยู่
โอ้เหงาเลย
มีแต่เยอะๆย่าๆอยู่นานได้กินอากินยายปัวน่ะ กินนักไก่มากินพี่ละมื้อใดก็ได้
ว่า อยู่น้ำกันสองคนเนาะอันข้าวเที่ยงบ่ายสองกินข้าวอยู่คนวะ
เออ
เรียกว่าเอารอกินยังมาเลี้ยงคือเดียวรถวะ
เออ
อันนี้มัดเมียเมียก็ได้เฮ็ดอันนี้ หามาแล้วก็แม่นเจ้าของเฮ็ดบ่มีผู้ใดเฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วมาล้างถ้วยกินแล้วหมูไว้จะว่าจะปามเมียนี่
คันเห็น
มาแล้วสิแล้วก็ได้อมถู
คันเห็นคันเห็นโมนี่โอ้ยเมื่อย
อียี่นี่แห้งจังมาแล้วเอเล่อยู่ไม่
จังได้อีก
เอาพายุเติมน้ำดิ
ได้คูณถูกอยู่ในน้อยเล่นย้ำกังเว้นจังท่านกินได้นั่งกินย้ำคืน
เออเติมน้ำเติมน้ำ ใครเผ็ด
สิได้เอานี้ออกแล้วบัดนี้นี่
ฟิวหรือพายุ ฟิวเผ็ดเหรอ
น้อย
ห้ามกินเยอะถ้าใครเผ็ดนะ
มันเอาแต่เล็กน้อยมาหลาย
พายุพายุเผ็ดเหรอ พายุห้ามกินเยอะเดี๋ยวอ้วกแตก พายุกินเยอะเหรอ นั่นนั่นอ้วกแตกนะ นั่น
มันไม่ได้มีออก
พายุทำไมหาเจอวะ
แซ่บบ่
อย่างเลย
อันมันเผ็ดบ่เผ็ดอีเค้กบ่กินเบิดแล้วบ่นี่
แซ่บบ่ฮารุ ฮารุแซ่บอยู่บ่
มันหอแต่เฮ็ดจน
น้ำตาแตกแล้วพวกนี้
อย่ากินเยอะ
กินกับน้ำเลยวันนี้
ให้พายุกินกับฮารุ
เอาอีกอีบ่น้ำนะ
ฮะ
ผู้นั้นก็ได้ฮ่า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 แล้วบัดนี้เอา
อืมแบบนี้
อืมบัดนี้ ตาน้อยก็จนตาใหญ่บัดนี้
อยากกินนม
เอาถ้ามา
อยากกินนม
นม
ก้อยปลาดุกมือ
นมที่ไหนล่ะจะไม่มีนมอะไร
ฮะ
ก้อยปลาดุกหวะ
ไม่มีแล้วนม
ห่วย
ดุกใหญ่เด้
นมโรงเรียนมีไหม
ลุกยังนะ
เออ
เอ๊ะ
บ่แล้วลูกธรรมดาฮะลูกหน้านี่
นะ อ่ะนี่ก็ได้
อืมให้กันแล้วบัดนี้มีแต่ผู้ให้เอาตาตีบกันจนตาใหญ่บัดนี้เอา
อืม
โอ้บัดนี้เอา
นี่นี่มาม่าเกาหลีนั่นน่ะ
นั่น
มาม่าห่อสีเหลือง
เออทำไมรู้จักวะ
นั่น บอกแล้ว
ก็ก็ไปบอกว่ามันเป็นห่อเพชร
เออ
เออก็บอกอยู่ว่ามันเผ็ด แต่ก็อยากจะกินหน้าตาดีแท้หรอกก็เห็นมาม่าน่ะ
นั่นนั่นนั่น
ว่านาน
นี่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 แน่เสร็จ
เห็นมาม่าในตาดีดี
จีกเอา จีกเอา
โอ้
มันเป็นโก้
พายุน่ะ อืม
จีกให้น้องแน่
ตายบัดนี้เอาเอา
ยามมาแรงนะมากินข้าวพี่เลย
อ้วนบัดนี้
เงือน
ตายอ้วนบัดนี้
โอ้ยบอกกินดอกอยู่นี่จักยามเดี๋ยวจะได้กินได้ว่าวัน
เอาพูดเด็กก็ได้
สี่สิบหกหมู
นี้เด้อ
เออ
หมูอื่น
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดี
แม่อยากกินนม
ผ่าผ่าอุ่นเฮียนเบิ่งเบิ่ง
ๆมันไม่มีมันไม่ได้
เพชรเพชรเพชร
เอา
จากตัวมักคอใหญ่กับบืด
ตายให้กันแล้วบัดนี้
พี่
เอา
มักคอใหญ่พ่อพี่
เอานี่
เอากระดาษที่ช่วยหน่อย
ต้องโต
พอพอพอคันเผ็ดนั่นพอ
เอาน้ำนะ
จังสิต้มอีกขึ้นไปอันนั้น
น่ะกินน้ำมันก็บ่เซาแล้ว
เอาพายุน้ำเข้าไปให้มันเบิดแก้วให้มันเบิดถ้วยนะ
จะกินหลายๆได้ลูกมันเผ็ดจะไป
เออมันสิแสบท้อง
ฟังเสียงนาวีได้นาวีเว้า
พูดมึงเนี่ยเหงื่อซึมห้วนหัวพุ่นเลย
เออเผ็ดเนาะ
เผ็ด
ไปกินเร็ว
บ่กินแล้ว
อืมเอามากิน
เออมันเผ็ดลูกก็สั่นเอ๊ะ
เอาพา